ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องดินดี้ครับ วันนี้เรากลับมาเล่น A Dusty Trip EP 2 ซึ่งวันนี้นะครับคือเราไม่มีแขกรับเชิญ โอเคไม่เป็นไรครับผมคนเดียวก็ได้ คือแขกรับเชิญเขาก็จะทำปาฏิหาริย์ไง คือเราจะต้องพยายามไงเรามีแขกรับเชิญ มันมีตลอดไม่ได้ไงครับทุกคน มันต้องนั่งทำปาฏิหาริย์เอง คือแขกรับเชิญเราทำปาฏิหาริย์ดีนะ แขกรับเชิญคลิปที่แล้วนะ EP 1นะ โอเค มาเลยนะ เราจะไปกับรถ SUV เราก็ต้องเอาถังน้ำมันไปก่อนเลย เพราะโอ้โห รถ SUV สีชมพู แขกรับเชิญเราชอบนะ แต่ คือแขกรับเชิญเราไม่อยู่แล้ว แขกรับเชิญเราเขาไม่ออนไลน์อะฮะวันนี้เขาไม่ออนไลน์เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาเขามาตอนไหนนะฮะ คือเขาหายไปแล้วนะฮะเขาว้าไปแล้ว เขาว้าหายไปนะฮะหลังจากที่เขาได้พูดว่าไปแล้ว ไปแล้วนะ แล้วเขาก็ไปเลยนะฮะคือโอเคนั่นแหละ มานะแขกรับเชิญได้หายไปแล้ว ก็คือตอนนี้แขกรับเชิญเราไม่ว่างนะฮะ เราก็เลยทำการมาลองโซโล่ โอเค คือเราจะลองโซโล่ดูว่าการเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับแขกรับเชิญหรือเล่นกับเพื่อนนั่นแหละ อันไหนยากกว่ากัน ก็มาดูนะฮะ ตอนเล่นกับแขกรับเชิญฮะ เราได้ทำสถิติ ถึง 5,000 เมตร แล้วก็รถตกนะฮะ ก็เลยเจ๊งอยู่นั่นแหละ โอเค มาเพราะฉะนั้น เราก็ นะครั้งนี้เราก็ต้องทำให้มันดีกว่าเดิม เราต้องทำให้มันดีกว่าการเล่น2คน ไปนะ วันนี้เรามาเพื่อทำให้ได้ เราจะเอาเครื่องยนต์ไปใส่ ไว้บนหลังคานะฮะ วันนี้มันก็เงียบๆหน่อยนะ มันไม่มีคนแบบ คนมาคุยด้วยเนาะ คือ มันไม่มีใครอ่ะ ถูกไหมผมเล่นคนเดียวเนาะ ก็ผมต้องคุยกับท่านผู้ชมนั่นแหละ ซึ่งท่านผู้ชมนี่ก็น่าจะตอบผมไม่ได้ผมก็พูดอยู่คนเดียวเหมือนคนเป็นว่าไม่เป็นไรละ โอเค มาถึงเวลาแล้วแปะเข้าไป เดี๋ยวไปกินอาหารก่อนออกเดินทางนะทุกคน คลิปที่แล้วคือเราเสีย Robux ไป เราเสีย Robux ให้อาหารเพื่อนไป แต่ให้อาหารไปแล้วไม่คุ้มค่า ไม่เชื่อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราทำเพื่อคอนเทนต์นะทุกคน ไม่เป็นไร กินไป นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขับรถ SUV ไปเลย ไปให้ไกล ไม่แวะร้านลุงแดนแน่ แวะแล้วระเบิดอ่ะ แวะแล้วได้ตายอ่ะ สะพานมันอัปเดตใหม่แล้วมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนผมก็ไม่แน่ใจนะ คืออันนี้นะคือผมต้องอัดคนละ แอปนะคือแบบ แอปที่ผมใช้ในการอัดเสียงเพื่อนนะคะมัน เป็นอีกแอปหนึ่งคือ ก็นะมันคนละอย่างกัน แล้วอันนั้นมันจะมีปัญหาตรงที่ว่ามันอัดยากกว่าส่วนใหญ่ผมก็อัดอันนี้แหละ อันนี้อันที่ผมกลัวคนดูตอนเนี้ย EP 2เนี่ยก็อัดคนเดียวก็เลย กลับมาใช้อันเดิมเพราะว่าอันนั้นไม่ถนัดเท่าไหร่ก็เลยใช้อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวอัดคนเดียวก็ใช้อันนี้อัดหลายคนอัดกับเพื่อนอัดแขกรับเชิญก็อย่างนั้นแหละ ก็ใช้อันนั้นไปโอเค เดี๋ยวเราขับไปเลยนะ speed SUV เราดีอยู่แล้วเราชอบ SUV SUV ทำได้ SUV ลูกพ่อพ่อ ทำไมเรายังเด็กเอือ อ่ะ เราก็เป็นพ่อ SUV คันนี้แหละ เราเป็นเจ้าของเขา เจ้าของ SUV ไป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 มีชีสอยู่หนึ่งอะฮะ อ๋อพิซซ่าใช่ไหมพิซซ่าใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่ใช่ชีสนะ อู้อู้ อุ้ยนี่ไงมันอยู่ข้างนอก ไม่อยู่ข้างในก็อยู่ข้างนอก ไปไปเถอะ ถึงมันจะอยู่หน้ารถเราก็ต้องขับรถออกสิใช่ไหมนี่ไงมันต้องได้ น้ำมันมันต้องพอใช่ไหมทุกคน ออยกับน้ำก็ต้องพอ เราต้องเลย 5,000 เมตรทำสถิติ ที่ดีกว่ารอบที่แล้วนะทุกคน นี่คือเริ่มมา800 เมตรที่4 นาทีแล้วนะ โอ้โห อุ๊ ชนเนี่ยเหรอนึกว่าไม่โดนนะทุกคน ไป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 ขับไปขับไป ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่คว่ำนะฮะถ้าคว่ำนี่เป็นเรื่องเลย ลำบาก ลำบากต้องถอดล้อแล้วด้านนี้ แต่ครั้งก่อนนี่คือเป็นการตกรถตกที่แบบเศร้า อะชนอะไรอีกแล้วนะ รถคือมันแบบไหลตกลงมานะเออบ้านลุงแดนไม่เข้า ร้านลุงแดนไม่ใช่บ้านเออก็ลุงแดนก็อยู่นี่แหละเป็นบ้านไปนะลุงแดน ลุงแดนเขามีหลายสาขามากนะเขามีเป็นร้านสาขา เขาพร้อมที่จะเปิด ว้าเปิดทุกที่ พ่อรู้แล้วว่าอะไรระเบิดชัดเจนเลยเมื่อกี้ด้านซ้ายอุกกาบาตอุกกาบาตตก อุกกาบาตตก อุกกาบาตตกกลางทะเลทราย อุ้ยอีกแล้วนะฮะ อุกกาบาตมันตกกี่อันนะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว อุกกาบาตตกอัดรถเต็มๆ ไม่เป็นอะไรเลย รถ SUV เรามัน อึดถึกทนนะฮะทุกคน นี่นะครับ SUV ของจริง SUV เราของจริง ทนอุกกาบาตตกได้อัดเต็มๆ แต่ก็ไม่พังด้วยนะ ได้ หม้อน้ำ2อัน จริงๆอยากได้เครื่องยนต์ที่ดีกว่าเดิมอะ อย่างไรเอาหม้อน้ำ1อันเครื่องยนต์1อันก็ได้ ถอดไม่ได้ นี่ถอดมา อุ้ย ซอมบี้หยุดรบกวน เราจะถอดหม้อน้ำ คือไม่สนแล้วว่าจะเป็นไงอะ ยัดหม้อน้ำมันเอาไว้ในนั้นแหละ ไม่สนแล้ว เราไม่สนแล้ว ปิดประตู นี่นะมาเริ่มมา7นาทีก็จะถึง 2,000 เมตรละ โอเค มาคลิปที่แล้วนี่ 30 นาที ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม คลิปนี้จะช้ากว่าเดิมหรือไวกว่าเดิม คลิปที่แล้วคือเราเสียปืนไปได้ คือเติมกระสุนไม่ได้ไง เสียปืนไปเลย เติมกระสุนไม่ได้ เสียดาย เสียดายมาก เติมกระสุนไม่ได้ อะ คือเราไม่สนใจบ้านด้านข้างดีไหม เบรกไม่ได้ไปต่อเลยแล้วกัน เบรกแล้วรถสายแล้วน่ะ หมุนให้หันกลับแต่ไม่ เราไม่กลับ เรามาที่นี่เพื่อตรง เรามาที่นี่เพื่อตรงไปข้างหน้า เรามาเพื่อตรงไปข้างหน้า เราไม่ได้มาเพื่อหมุนกลับ เราจะไม่เบรก เราต้องไป ต่อเรื่อยๆ อุ้ย สปีด เดี๋ยวกลัวเลี้ยวไม่ได้ บิดแน่ เดี๋ยวหลบบิดเนี่ยลำบากเลย ถ้าเจออย่างนี้อยู่ สปีดถึง160แล้ว มีช็อปด้านซ้ายด้วยแต่ไม่มี เราไม่มีฝาขวดน้ำนะ เราจนเกินไป เราไม่เบรกให้อะไรทั้งนั้น เราขับเลยทุกสิ่งทุกอย่างไป เดี๋ยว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  ไอ้เกมมันจะฆ่าเราแต่เรารอดฮะ เราฝ่าทอร์นาโด เราขับรถฝ่าทอร์นาโดเดี๋ยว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  โอ้โห9 นาทีจะ10 นาทีอันนั้นคือ30 นาทีถึงสะพานอันนี้10 นาทีถึงสะพาน เดี๋ยวนะ มันต่างกันขนาดนี้แล้วคนเดียวกับแบบเล่นกับเพื่อน อันนี้ก่อนใช่ไหม โอ้อันนี้ ตรงไหมฮะตรงไหม คือมันก็โอเค โห อย่างน้อยมันก็ไม่มีทาง กระโดดอันนั้นแล้วนะฮะโอ้โห ปึ๊บโอเคผ่าน5,000 เมตรครับทุกคน ผ่าน5,000 เมตรพร้อมรถนะทุกคนเราเหนือกว่ามา2 คน มากับแขกรับเชิญแล้วเราดันไม่รอดนะอันนี้คือเร่งมา5,000 เมตร ผ่านเลยอ้าวเดี๋ยวนะ ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ตรา 5,000 เมตรหรอเฮ้ยลืมไปเลยอะครั้งที่แล้วไม่ได้ แต่ว่าครั้งที่แล้วมันก็มาถึงสงสัยไม่ได้ข้ามสะพานแบบด้วยกับรถ ตอนนั้นคือเดินออกมานะก็ไม่ได้ข้ามสะพานด้วยรถก็เลยสงสัยมันจะไม่นับให้ อันนี้คือเราจะเน้นเร่งนะเน้นเร่ง เดี๋ยวรถ ใจเย็นนะ รถ ไหวไหม เออมันต้องอย่างนี้เร่งเร่ง ผมว่ารถแปลกนะ รถแปลกไป ไม่นะ เปิดไม่ได้ ออกมาดี อ่ะไปไกลไปหยิบหม้อน้ำ อ้าว หม้อน้ำนี่ยังอยู่อีกเหรอ มันยังสู้ชีวิตเกาะรถมาได้ไม่ทะลุออก โอเค ยังโอเคใช่ไหม วันนี้เรามาเพื่อให้ไปไกลกว่า ตรงนั้นแต่เราก็ ผ่านอันนั้นภายใน10นาทีนะครับ10นาที10นาทีกว่าๆก็ข้ามสะพานมาได้แล้วนะ ก็ ผ่านเกิน EP 1นะ ถือว่าดีหน่อยเอาแวะหน่อยแวะหน่อย ได้เดี๋ยวสเต็ปครั้งหน้าถ้าเล่นกับเพื่อนนะ ขับไฟอย่างเงี้ยเลยไม่มีอะไรจริงด้วย ว่าแบบนี้ไม่เจอแล้วมันถึงต้องโล่งเป็นเพราะอะไร หน้าตาเนี้ยมันหน้าตาแบบนี้เลย กระจกนี่มันต้องเช็ดหรือเปล่าดูถ้ามันมัวอย่างเงี้ยมันต้องขับไปเรื่อยๆใช่ไหม ที่แต่ speed มันต่ำอ่ะเครื่องยนต์เป็นอะไรเปล่า เครื่องยนต์ นายโดนอะไรมาหรือเปล่า3.4 10อ้าวอย่าบอกนะว่า 6.4 เนี่ย SUV เรามันอึด แต่ทำไม ใช้เครื่องยนต์นานเหรอเพราะอะไร มันยังสภาพดีขนาดเกิน 5,000 เมตรมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ที่ช้าคือสู้แรงนี่นี่ สู้แรงภูเขานี่เอง ก็เลยขึ้นไปสุดไม่ได้ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องหาอาหารด้วย เดี๋ยวไม่มีอาหารกินก็ตายอยู่เนี่ย เราจะไปลุยกันให้สุดครับทุกคน14 นาที 6,000 เมตร โอ้โหมืด เปิดไฟ ตรงนี้เรามาเพื่อไกลกว่าเดิมซึ่งเราทำไปแล้ว เรามาไกลกว่า 5,000 เมตรแล้ว มี speed สูง speed สูงกลัวคุมไม่ได้ เฮ้ยเริ่มบิดเริ่มบิด รถเราเริ่มบิดแล้วโอ้โหมืด มืดกว่าเดิมจนชนเสาไฟ อย่างนั้นมันก็เบรก speed แล้วมันก็ไม่ได้เด้งอะไรมาก ไปทุกคนไปสู่ 7,000 เมตร นี่เรามาถึง 7,000 เมตรได้ อย่างสบายใจ แต่อาหารมันเริ่มไม่สบายใจเท่าไหร่ อุ๊ย ไปครับทุกคนเรามา 7,300 เมตรนะ อยากให้มันเช้ามากเลยนะ คือชอบบรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศตอนกลางคืนอย่างเดียวแล้วมันหลอนๆน่ะ มันจะรู้สึกกลัวๆหน่อย เดี๋ยวนะ 7,500 เมตร ทางตรงนี้ชนป่าไป ทางลงครับทางลงทางลง เดี๋ยวอะไรเราเครื่อง เกิดอะไรขึ้นทำไมช้าขึ้นข้างบนอยู่ขึ้นเยอะหรอ มันช้าอย่างนี้8,000 เมตรครับทุกคน เกิน ที่ตั้งใจไว้มา 3,000 เมตร แต่ก็ไม่ได้กินอาหารเลย ไปลุยกันต่อเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ไหลไปนะคือมันเงียบหน่อยคือแบบต้องตั้งสมาธินะคือแบบมาไกลสุดๆแล้วอะสำหรับผมนะคือผมไม่ได้เป็นคนที่แบบ เล่นเก่งแล้วไปไกลขนาดนั้นเนาะ ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะเพราะว่ามันเพิ่งปรับใหม่ ก็คือไม่เคยเกินสะพานนั้นได้อะ ไม่เคยเลย นะผมไม่ได้เทพขนาดนั้นคือแบบ ไม่ได้เก่งอะก็ คือผมไม่ได้ เป็นคนที่เทพทำให้ก็ไม่เคยมาไกลขนาดนี้อันนี้ก็มากสุดที่เคยมาแล้ว เดี๋ยวรถใจเย็นรถใจเย็นหน่อยรถใจเย็นหน่อย อุ้ย รถ รถ รถเดี๋ยว เดี๋ยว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 ถนน โอเค 9,300 10,000 เมตรเหรอ 10,000 เมตรจริงๆเหรอ จะไปเหรอ รถ เอาจริงดิ ไหวใช่ไหม ไม่ต้องกินอาหารก็ได้รถไป ไปเลย แตะ10,000 เมตรได้ก็พอใจ แค่แตะ10,000 เมตร เราก็พอใจแล้วรถ เราพอใจกับการแตะ10,000 เมตร แค่ได้แตะเราก็พอใจแล้ว ไปลุยกันเลยรถ โอ้โห เดี๋ยว หลอดอาหาร ต่ำแล้ว มาครับตรง10,000 เมตร ขับไป โจรยิงมาฝ่าไป อุ้ยติด รถเราไม่เป็นไร สู้ชีวิตเราต้องรอด นี่10,000 ครั้งแรก เราจะต้องฝ่าโจรนี้ไปให้ได้ ไม่มีทางยอม ไม่มีทาง เราไม่ยอม ปิดสายก่อน โอ้ ทุกคน มาถึงตรงนี้ก็คือพอใจแล้ว เกิน 5,000 เมตรมาไกลสุดสุด เป็น2 เท่าเลยของ 5,000 เมตร ทุกคนเรามาถึงนี่ได้ก็ดีแล้ว เราออกถนนมา10,000 เมตรขึ้นแล้ว ถนนขาด คือมันก็มองมาอะไรไม่เห็นอะก็จะตรงไป อ๋อนี่ไงถนน คือเราจะได้ตรา 10,000 เมตรหรือเปล่านั่นคือคำถามที่ อ้าวนี่ไงทุกคน เราผ่านกองโจร 10,000 เมตรมาได้แล้วทุกคน โอ้โหวันนี้คือพอใจสุดๆพอใจมากๆแล้วทุกคน เริ่มเช้าแล้วเจอร้านลุงแดน แต่กลายเป็นว่าตอนนี้จะไม่มีอาหารกินก่อน เพราะฉะนั้นก็ตรงไปให้สุดเลย เราจะเอาให้สุด ตรงให้สุดเท่าที่ทำได้ นี่คือของเซตเริ่มเกมนะทุกคน เฮ้ยทุกคนเข็มไม้ทะลุแล้ว เดี๋ยวรถมาแรงตอนนี้เหรอ นึกว่าตอนนี้ควรจะเบาไม่ใช่เหรอรถเดี๋ยว ตอนนี้ไม่ได้เบาแต่ตอนนี้เข็มไม้จะไปเลขศูนย์แล้ว กลายเป็นว่ารถมาเร็วขึ้นตอนนี้อะนะ เฮ้ยเราหลงแล้ว ทุกคน ระยะทางไม่ขึ้น สายไฟฮะสายไฟ เดี๋ยวนะใช่สายไฟจริงๆใช่ไหมตรงนู้นเลยนะ โอ้โห รถมันสปีดสูงขนาดนี้ หลุด ออกจากถนนมา ฮะ เดี๋ยวนะตายแบบไม่รู้ตัว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ลูกหิวตายเหรอ เป็นการตายที่ทำให้เราสงสัยมาก ฟรีรีไวท์ครับเราจะไปยอมได้ไง ใครมันจะไปยอม 10,000 อ้าว รีไวท์มาแล้วหิว ของจริง แล้วหลอดอาหารหลังจากรีไวท์ทุกคน ดูหลอดอาหารหลังจากที่เราได้เกิดใหม่ แล้วรถเราอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะ เลือดเราไม่ลดอ่ะ ทุกคน นี่มันเกิดอะไรขึ้น รถหายไป ฮะ ทุกคน รถหายไป เดี๋ยวนะ รถมันหายไปเลยเหรอ เดี๋ยวนะก้อนตรงนั้นคือรถเราปะ มันคือก้อนหินหรือรถเรา คือมองไกลๆแล้วมันมองเป็นก้อนหินยังไงก็ก้อนหินอะ คือมันก้อนหิน มันคือก้อนหิน คือมองยังไงมันก็ก้อนหิน อ่ะทุกคน โอเค คือ วันนี้ เราก็ทำได้นะ 25 นาที ประมาณ 12,000 เมตร ประมาณนะ แต่ยังไม่เป๊ะ จะเดินไป ถึงไหม ได้สองบ้านสองหลังนั้น มาถึง 12,000 เมตร แต่ว่า รถไม่อยู่แล้ว สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ